คุยกับมันซะ ทำไมไม่คุยกับพ่อ
ทำไมไม่คุยกับป้า
ฮะ
ทำไมไม่คุยกับป้าล่ะ
เดี๋ยวพ่อจะงอนแล้วนะ
เดี๋ยวป้าจะงอนแล้ว
ตีมัน
เดี๋ยวมันเจ็บเอานะ อย่าตี เดี๋ยวมันเจ็บ
ทำไมไม่คุยกับป้าเดี๋ยวป้าจะตี
ตี พ่อตีมัน คุยเดี๋ยวนี้เลยนะ คุยกับพ่อ บอกให้มันคุยกับพ่อ
คุยกับป้าอย่างนี้
ถ้าไม่คุยพ่อจะงอน
ถ้าไม่คุยป้าจะงอน
พ่องอนแล้วนะ
ป้างอนแล้ว
หมีชื่ออะไร
มีชื่อเพื่อน
เพื่อนอะไร
เพื่อนผู้หญิง
เพื่อนผู้หญิงเหรอคะ
ว่าไป บอกผู้ชาย เดี๋ยวพี่จะดู
ใครดุ ใครดุ หืม
พี่ดู
หรอ
พี่ไม่ได้
หมีงอนแล้วมั้งน่ะ หมีงอนจัสมินหรือเปล่า
ไม่ได้เงิน
หืม
พี่เงิน
ไหนดูดิ ทำไมไม่คุยกับพ่อ
เพราะ
ฮะ
คุณพ่อถามทำไมไม่คุยอ่ะ
น้องอะทำไมไม่คุยกับพ่อ หืม
พ่อ
หืม
ไม่ได้เรียกสักมินนะ
จัสมินนะทำไมไม่คุยกับพ่อคุยกับหมีทำไม
หนู เป็นคนทำหมี
ก็หนูตีหมีเหรอ ขอโทษหมียัง โทษหมีก่อน
ขอโทษ
ขอโทษหมีก่อน
ขอโทษครับ ไม่ได้ตั้งใจ
อะไรนะ
หนูขอโทษ
บอกว่า พี่หมีมองอยู่เนี่ย ขอโทษยัง ขอโทษค่ะ
ขอโทษค่ะ
ค่ะ พี่หมีให้อภัยแล้วเนาะ บ๊ายบายก่อน
บ๊ายบาย
ฝากกดไลค์
กดแชร์กด subscribe ให้หมีด้วยนะ